ครับก็ได้ยินเสียงแรกวันนั้น
ฮะ
ประทับใจเลย
แต่
โอ้เสียงใสเหลือเกิน
อืมแต่
ก้องกังวานเหลือเกิน
กระบวน
ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอดเต็มหัวใจ
เอาเสียงก่อน
อืม
เขามีความพิเศษแตกต่างอย่างไรในมุมทางอาจารย์เหมาเองก็เป็นถูกเลือกมาเป็น produce
ครับครับ
ที่จะต้องมองภาพทั้งระบบถูกไหมครับอาจารย์
ครับครับ
ทำทำดนตรีทั้งคนฟิตต่างๆอันดับแรกผมให้ความสำคัญกับเสียงที่เป็น
ครับใช่ ครับครับ
original
ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ข่าว อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี
ผมว่าบ่มอีกสักหน่อย
คน
บ่มอีกหน่อยเนาะใช้เวลา
บ่มอีกสักหน่อยแล้วก็ ท้ายสุดสุดท้ายเขาก็จะโดดเด่นในความมั่นใจถูกไหมครับ
กล้าที่จะนำเสนอ
กล้าที่นำเสนออีกสักหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับครับ
เพราะว่าตอนนี้ข้อดีของเขาของน้องจิ๋วก็คือเขามีร่องเสียงแก้วเสียงที่ใสถ้าเปรียบเสมือนกับข้าวก็ไม่ต้องปรุงเยอะ
อืม
เพราะวัตถุดิบดีผักดีหมูสดไก่สด
ใช่ สดสดหมด
ลงกระทะปั๊บปุ๊บได้เลย
โอ้อาจารย์ฟังวิธีร้องของอาจารย์
กูเริ่มจอบมาหลายคำเลยนะเหนื่อยเลยนะ
เล่นอารมณ์ เออไม่ไม่ไม่มันมันเป็นอะไรที่แบบเออที่ที่เจาะก็คือว่าอยากให้อาจารย์นำเสนอความรู้สึกที่ที่ผ่านเสียงของอาจารย์ที่ไม่ได้ถูกเอามาใช้ไงเพลงที่ผ่านผ่านมา
ประมาณสักยี่สิบเที่ยวนะอาจารย์ เบื้องหลังไงมีไฮเดซีน
เบื้องหลัง แต่อาจารย์ก็ก็ให้ความสำคัญจนจน
โอ้ผมตั้งใจครับ
จนได้ชิ้นงานหรือได้อะไรที่คอย
ต้องตั้งใจครับ ถ้ารับปากใครแล้ว ผมคิดอย่างนี้ครับอาจารย์เหมาไม่ว่าจะเป็นงานของใครก็ตามทำเต็มที่และทำให้ดีที่สุด
ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า
เพลงนี้คือแก่นของมันคือความรักของหนุ่มสาวนะครับความเหงาความไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับคนก็อยู่ทางนู้นไม่รู้ว่าใจเขาจะซื่อสัตย์ไหมเขาจะอะไรไหม
อืม อืม
แต่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ
อืม
วัยของน้องเขา
นี่แหละ
เป็นวัยที่กำลังเสาะหาคู่อยู่
อืม
มันเป็นเรื่องวัยของธรรมชาติของวัยมนุษย์เลย
อืม
จันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี
เพราะฉะนั้นน้ำเสียงเขาจะมีน้ำเสียงของฮอร์โมนทางเพศที่ต้องการชีวิตคู่
อารมณ์นี้ก็อยู่ในเพลงนี้อยากให้ทุกคนไปฟังอารมณ์นี้
เราเข้าใจไงอารมณ์เหงาว่ามัน
อืม อาจารย์เคยเป็นใช่ไหม
มากด้วย <laughs>
อาจารย์
มันต้องมีบาดแผลจริงนะ
เออใช่ใช่
คนไม่เคยมีบาดแผลไม่เป็นนักรบจริงไปนั่งเทียนเขียน
ไม่ไม่ไม่ใช่นักรบ โอ้ไม่ใช่
หรือว่าคิดว่าตัวเองบิ้วอย่างนั้นไม่ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่น้องเขายังเขามีที่ผมเห็นไง
ไม่ใช่ อืมอืม ครับครับ
ก็คือโดยวัยของเขาโดยฮอร์โมนเพศโดยสภาพของของฮอร์โมน
อืม ครับครับ
มันเป็นวัยที่กำลังต้องการชีวิตคู่
อืมอืม
ฝันถึงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไร
อืมอืม
ในขณะอีกฝั่งหนึ่งของคนที่วัยที่เลยตรงนั้นไปแล้วก็จะพูดถึงว่ามึงจำได้ไหม
อืม
แต่นี่อยากจะเป็นอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นแรงของความทะเยอทะยานความอยากจะมีมากอัดแน่นอยู่ในเพลง
อืม
อยู่ในเสียงของเขา
หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ